เอาฮะกราบสวัสดีทุกท่านนะฮะอยู่กับผมนะฮะเอก gamer อีกแล้วนะ วันนี้ก็มาปิดภาค The Hunger Game กันฮะนี่คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายกันแล้วนะมันเศร้ากันด้วย มาเร็วเพื่อน คลิปนี้เราจะปิดภาคโดยการ เล่น The Hunger Game คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าผมจะปิดภาคนี้นะครับคลิปนี้จะเล่น3ด่านเพื่อเป็นการปิดภาคเอ็นสุดท้ายนะครับ จะปิดภาคกันแล้ว ก็แบบว่าเขียนอะไรกันนะครับ คือแบบจะปิดภาคแล้วอ่ะ แบบ คงได้มีโอกาสทำคลิปหรอกมั้ง ประมาณนั้นนะครับ คือภาคนี้เป็น part สุดท้ายนะครับได้ด่านไหนก็ช่างครับแต่ผมขอลุยครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านที่เคยเล่นน่าจะเคยเล่นกันแล้วนะครับด่านนี้เราจะมาย้อนกลับมาในอดีตที่แสนโหดร้ายนะครับ เราจะเล่น3ด่านสุดท้ายนะครับซึ่งก็คือด่าน1ไม่ผ่าน ต้องไปด่าน2นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยว แป๊บนะครับ คือ เอาให้พี่สบายใจนะครับคือคลิปนี้จะยาวพอสมควรอยู่นะครับน่าจะเป็น20 25 30วินี่แหละครับ30นาที เอาอะไร30วิ คลิปนี้ตามเคยครับตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนที่10เราจะไม่ใส่ intro หน้าคลิป หรืออัดคลิปถ้าเกิดคนที่ชอบกดไลค์และ Subscribe โอเคมีคนไทยเราก็เตรียมตัวเล่นกันเลยฮะ คลิปนี้มี3ตอนพูดง่ายๆว่าคลิปนี้มี3ด่านที่จะให้เล่นนะฮะ เล่นด่านนั้นเราก็ต้องลุ้นนะครับ ถ้าเปิดสุ่มได้ด่านใหม่นี่ ที่ผมยังแบบว่ายังไม่ได้เอาลงเลยนะฮะก็คือผมเล่นแล้วผมสุ่มด่านนะครับ คือผมสุ่มตอนอัดคลิปพอดีกะว่าจะเอาลงก็เอาลงสิครับพวกผมขี้เกียจเล่น The Hunger Game แล้ว ผมเป็น VIP ปะ เป็นจริงๆด้วย โอเคครับ ให้กลับไป เนื้อสุดผมคือแบบว่าเรามากันเถอะเราเป็น VIP ตั้งแต่แรกอะฮะ คือแบบมาเถอะฮะ มาเถอะตามผมมาผมเป็น VIP คลิปนี้มาเล่นกับเพื่อนเพื่อชัยชนะกันอีกรอบนะครับ ไม่รู้เพื่อนก็จะเล่นกับผมจนไปถึงด่านสุดท้ายเปล่าด่าน3ที่ผมคาดไว้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปปิดภาคฉลองการปิดภาค The Hunger Game จะมีคนตามมา จ็อบเองเหรอเอาให้พี่สบายใจ มีอะไรบ้างไหมที่เป็นเกี่ยวกับเหล็กโอเค เราให้จ็อบฟรีไปเลยไหม จ็อบ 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 ไปทางไหนน่ะ จ็อบมาทางนี้เพื่อนมีคนตามมาแล้ว เราจะปกป้องเพื่อนเราจะปกป้องเพื่อน ปกป้องเพื่อน ซับนี่ไปเล่นกับเพื่อนเหรอ จ๊อบ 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 ตามมาฉันมีอะไรให้นาย แบบพิเศษพิเศษหน่อยอะ Description นะฮะ คือมันมาหาเรื่อง มาหาเรื่องมาหาเรื่องนะครับ คือมาไฟกับผมตัวต่อตัวเลยไหมฮะ จ๊อบจ๊อบ มีอะไรจะให้นาย มาตั้งนานแล้วโอเคเอานี้ไป นายเผื่อใช้งานได้ดีกว่า เอาไปสิ โอเค มาลุยกันต่อเลยนะครับ คือเราจะไปณฐานจุดเดิมแบบที่เราคาดการไว้นะครับอันนี้คือลง texture pack นะครับบางคลิปอาจจะไม่ลงบางคลิปอาจลงบ้างมันตามแต่เวอร์ชันอัปเดตครับผมไปตามเวอร์ชันครับไปตามน้ำเลยแล้วกันอัปเดตเมื่อไหร่รีบอัปเกรดเมื่อนั้นถุยรีบอัปเดตนั่นแหละครับอะไรอัปเดตมาผมก็รีบทำไว้เลยครับ เพื่อความ ไม่รู้มันจะไม่เล่นเวอร์ชันซ้ำกันครับเดี๋ยวอัปเดตก่อนหน้าเดี๋ยวเขาก็ได้ก่อนเย่งก่อนฉันได้นู่นฉันได้ดีผมเข้าไปในไลน์โอ้โห นายมีเวอร์ชันนี้ยังประมาณนี้นะครับคือ ประเด็นของผมก็คือ เอาของมา จ็อบโอเคนายมีชุดเกราะแล้วใช่ไหม หรือยัง ทำไมมีแต่ถ้วยจะให้กูแดกซุปได้ไงวะ สองตัวข้างล่างนี่ก็มันรู้สึก ต้องรีบหาของในหีบนะจ๊อบ หาของกันไป หาของกันไปจ๊อบก็คงฟังภาษาผมไม่รู้เรื่องหรอกครับเพราะว่าเราอยู่คนละจังหวัดกันนะครับและสื่อสารกันด้วยทางไลน์ทางคำพูดนะครับถึงเชิญกันมาได้ โอเค ทำไมชอบคันจังเลยอ่ะ ขอเกาแป๊บเงี้ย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  เรียบร้อยแล้วฮะ มาต่อกันเลย คือคงจะไม่มีใครมาดักซุ่มโจมตีหรอกครับเพราะเห็นผมเป็น diamond อย่าใส่หาเรื่องกับคนที่ ใส่ diamond เด็ดขาด มันไม่มีอาวุธดีๆให้เราเลยหรือไงหรือว่ามันยังไม่ reset ของรอให้มัน reset รอให้มัน reset อัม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  ว่าแต่จ๊อบอย่าไปหาเรื่องเขานะ ว่าอะไรของจะมาเนี่ย เสียงกูก็โคตรเด็กเลยฮะ ท่านผู้ชมฮะ จะเปะอย่างหนึ่งครับเสียงผมโคตรเด็กเลยเพราะแล้วเสียงผมจริงๆอ่ะมันไม่ได้เด็กขนาดนี้นะ อะไรกันเสียงมันจะโคตรเด็กขนาดนี้ เวลาฟังเสียงตัวเองที่อัดคลิปแม่งโคตรเด็กเลยแต่เวลามาฟังเสียงจริงๆมันไม่ได้เด็กขนาดนั้นนะครับ ผมเตือนไว้ก่อนเลย โอเค ทำไมเสียงมันเด็กจังเลยเราต้องไปปรับเสียงเหรอ อะไรกันแอปนี้ปรับเป็นเสียงเด็กได้ใช่ไหม ผมนี่อึ้งเลย เอาให้พี่สบายใจ คือขาดไม้ไปแล้วก็จะได้ชุดเกราะโอ้โหโมโหขั้นเทพนะครับ ชุดเกราะที่แบบ Pick and Steel โอเคได้มาแล้วโอเตโต เราจะเก็บแต่พวกเสบียง เพื่อไปสู่สมรภูมิรบด่านต่อไปบ้า จ๊อบเรามีอะไรจะให้นายจ๊อบ จ๊อบ จ๊อบ นี่มึงตีเพื่อนกู ตีเพื่อนกูตีมาตีมาชิบหายแล้วชิบหายแล้วโดนเพื่อนมาตีกูไม่เกี่ยว ไอ้สัตว์ มึงที่ไม่มีอาวุธอยู่ ชิบหายแล้ว กูจะปล่อยเพื่อนกูตายแบบไม่ได้ แม่มึงแม่มึงแม่มึง แต่จ๊อบ ดาบ diamond มึงไม่มีเหรอ แล้วกูส่งดาบ diamond ให้มึงล่ะ ชิปกรรมกูก็ มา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 ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ไปจ๊อบตายไปแล้วของจ๊อบแล้วก็ไป เพนไปอยู่ที่อื่นเพนไปอยู่ที่อื่นก่อน รีบเพนไปก่อนฮะ จ๊อบตายไปแล้วอ่ะ ชิบหายแล้วเพื่อนที่ผมนัดมาจากต่างจังหวัดตายแล้วถ้าเกิดเพื่อนผมตายข้างๆนี่ผมคงไม่ว่าอะไรหรอก มันยังตามมาอยู่ใช่ไหม ผมคาดเดาได้ ว่ามันยังจองล้างจองผลาญกันอยู่ คือ มันยังตามมาอยู่ฮะ ยังตามมาอยู่ หนีก่อนจนกว่าจะได้ตั้งที่ตั้งหลักในการหยิบขวาน diamond มาใส่นะฮะ ตายเบยนานจ็อบตอบกลับแล้วโอเคฮะ และแค่ผมที่จะกู้สถานการณ์นี้ได้ครับ ก็จะฮึบ คราวนี้ เปิดฐาน diamond ออกมาจะฮึบ ฮึบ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  เอ้าตายเลยอ่ะ เขาก็เก่งอยู่นะ ก็ ด่านแรกแพ้ไปฮะต่อไปก็ไปฟุกด่านสองนะครับ ไปฟุกด่านสองกันต่อไปฮะ เอาละไปเลย ต่อไปด่านที่สองด่านทะเลทราย แหมด่านนี้ถ้าเกิดผมต้องเก็บแต้มของตัวเองเนี่ยนะครับว่าแต้มผมจะชนะเมื่อไหร่โอเคไหม สมมติว่าแต้มผมชนะเราทำคะแนนได้ดีคือภารกิจของเราในคลิปสุดท้ายนี่ก็คือต้องชนะให้ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่ง3อย่างให้ชนะถ้า1อย่างเราแพ้และอีก2อย่างชนะคือทำคะแนนได้โคตรเกรียนครับ แต่ แม่งด่านที่2ขอให้รอดนะครับปิดภาคนี้ แล้วโอ้โห creeper ใส่แว่นตามึงจะใส่หาพ่องเหรอวะ คลิปนี้ก็ได้แพ้ไปนะครับเนื่องจากไปดูถูกอีผู้หญิงคนนั้นครับว่ากาก กำลังปล่อยของให้จ็อบอยู่พอดีเลยอ่ะ กำลังปล่อยของให้จ็อบแต่ว่า ดันมาโจมตีก่อนเลยยังไม่ทันตั้งหลักเลยอ่ะ คือมันโจมตีแบบไม่เลือกหน้าเลยครับ เอ้ย คือสวัสดีฮะคือหน้าผมขาวจริงๆเลย skin ผมอ่ะ มันกากๆเลยนะครับขอโทษนะครับที่ skin นี้มันจะไม่เท่ไม่ถูกใจท่านผู้ชมนะครับ skin นี้ลอกเลียนแบบมาจากหน้าพี่แท็กแต่ไม่เท่าไหร่ครับ คือเราจะ มาบ่นกันช่วงที่ยังไม่แข่งขันนะครับ บ่นก็คือ3อย่างที่ผมจะบ่นอีกแล้ว แต่จะบ่นไปทำเพื่อไม่ได้บ่นเกี่ยวกับรอดอหรือการเรียนหนังสือเลยฮะคืออยากปิดภาคนี้เนื่องจากว่ามันมีด่านเก่าเยอะนะแต่พอมันจะจบภาคนี้แล้วก็ แบตก็มีพอสมควรที่จะไปให้เล่นนะครับ โอเค ก็ 38% โอเคเราจะมีเวลามานั่งบ่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้ตัดคลิปตัดช่วงนี้ออกนะครับ หรือจะไม่ตัดดีเราจะเล่นไปยาวๆไปเลยฮะ คือด่านสุดท้ายผมคงทำ28 29 นาทีโอเคปิดภาคนี้แล้วเราก็ต้องคุยกันบ้างเลยนะฮะ คือปิดภาคนี้ให้ความ เพื่อความมั่นใจของการทำคลิปนะโอเค ทำคลิปเสร็จเราก็เอาไป อัพลง YouTube อัพลงอินตาแกรมหุยอินตาแกรมมันทำได้แค่ 15-16 วิ แล้วกูจะอัพลงทำเพื่อเอามา จ็อบมันก็เตรียมพร้อมนะจ็อบ ภารกิจที่2เราต้องชนะ ชนะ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 เสร็จกูไม่ได้กินกูหรอก ชิบหายตั้งแต่วันเกิด เฮ้ย ไอ้สัตว์ จ็อบจ็อบจ็อบ จ็อบจ็อบข้างหลังจ็อบ จ็อบกูไปด้วยไปด้วยจ็อบจ็อบไฟโอ้โหรีบวางกันจังเลย ชิบหายแล้ว เวลาเริ่มฆ่ากันนี่กูจะติดไฟไหม ไม่ไม่ไม่ เพิ่งเริ่มฆ่ากัน นี่สิเอาให้พี่สบายใจ รีบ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 ฮะมีของอะไรก็ item อะไรรีบไปเลยฮะ รีบรีบโอ้โหไม่มีเวลาฮะอาวุธกากๆอยู่เนี่ยยังไม่มีอาวุธชุดเกราะมันโคตรกากเลยเอามา รีบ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 โอ้ยกลัวจริงๆเลยกลัวมันฆ่ากันจริงๆเลยมันจะฆ่าไวอะไรขนาดนี้เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร่งมือเร่งมือจ๊อบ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 ไม่สนใจจ๊อบเอาจ๊อบมาจ๊อบเจียนจ๊อบเจียนเรียบร้อยเรียบร้อยมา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 อย่าเสียเวลาอย่าเสียเวลาเราไม่อยากตายตอนนี้ ตอนนี้คือต้องรีบเร่งมือนะ คือนายตายก่อนนะตายได้แต่เรานี่แหละอย่าตายเราทำคลิปอยู่โอเค เดี๋ยวไป จะเอเซอร์ไพรส์อาวุธที่เราจะได้กันก่อนโอเค อาวุธที่แสนจะกาก ชิบหายดาบไม่มี ว้าย เอาดาบไปไหม ดาบก็ไม่มีหมวกก็ไม่มีโอ้ขอหมดเลยแล้วกัน ขอหมดเลยแล้วกันโทษทีนะจ๊อบเราให้ได้แค่ นี้ ดาบไม้ จะเอาไหม เอาไหมดาบไม้ <laughs> ไปชดเพื่อน มาเถอะเพื่อน เราแบบ หาของกันดีกว่า คือแบบไปชดเพื่อนนะครับ เฮ้ยมีของใต้ดินมีของใต้น้ำใต้น้ำเปิดดูจ้าเอ๋มี นี่ของที่เราต้องการเยอะ ใช่ใช่ใช่ของที่เราต้องการอย่าง 100% โอเคครับขึ้นมาแล้วก็ เอ้ยมันมีหีบเยอะจัง ใครตีผมและแม่งของมันก็ชอบ drop กลับจริงเลย กูละรำคาญจริงๆของชอบ drop กลับมัน drop กลับตลอดเลย กูให้มึง drop กลับนะมึง มึง drop กลับแล้วก็ กิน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  กิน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  ของไม่ drop กลับฮะ เฮ้ย มัน drop จริงๆด้วยเว้ย มัน drop กลับจริงๆด้วยเว้ยมัน drop กลับมัน drop กลับมัน drop กลับโอเคเราไปที่ณจุดที่เราเคยมากันแล้วกัน เรามีอาหารเราพอที่จะสู้มันได้พอไปเจอดาบเพชรเราก็เพ่นตาย ใช่ไหมจ๊อบ ตามมาเลยฮะ คือคลิปนี้เสียงจะเด็ก มันก็เด็กทุกเสียงอะอย่างว่าแอปนี้มันทำให้เหมือนดูเหมือนเด็กหรือเปล่า ผู้ชายแก่ๆเข้าไปทำคลิปนี้เปิดมาเป็นโอ้คุณเป็นหนุ่มใช่ไหม นี่ ผมเราสั่งผมเราไม่ชอบแอปนี้เลยแต่มันไม่ต้องรู้นะครับมันดีก็คือถ่ายคลิปแบบไม่ต้องรู้ผมเลยใช้แอปนี้แต่พอมาฟังเสียงตัวเองตอนที่ทำคลิปอยู่ เฮ้ยเสียงโคตรเด็กเลยไม่รู้มันทำได้ไงอ่ะ ดูใช่ขณะพูดตอนนี้แม่งผม เป็นเสียงผู้ใหญ่อ่ะ อยู่ม.4 แล้วเปิดคลิปมาเสียงยังคล้ายเด็กอนุบาล แต่กูเขาทำได้ไงวะเจะ กูเห็นใครแล้ว นาปนดี มันติดไฟตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อ๋อรอให้เลือกมันพอประมาณก่อนแล้วกูค่อยแดก โอเค คือมันวางไฟไว้เป็นระยะสายทางโดยที่เรามองไม่เห็น ใช่ไหมโอ้โหดู เรียกว่าสายสิญจน์กูเข้าไปแล้วเจอมัน เผากูแล้วก็ มันเริ่มรีเซ็ตของละเสร็จกูละเสร็จ คงจะไม่คงจะเสร็จมันมากกว่ามั้ง มันคง ไม่กล้ามาย้ำแล้วหรอก มีเพชรมีเพชร สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองถ้ามีอีกอันนึงแล้วก็นะ เชียร์เลยเรา ถ้ามีอีกอันนึงแล้วก็ วางเลยว่ากูจะไอ้เจ๊ ไอ้ชุด เจ็ด สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง2 เท่า จากสูตรเดิมทุกวัน เราควรจะทิ้งอะไรลงไป เราอยากได้เหรอ รู้ใจเรารู้ใจเราด้วย เป็นเพื่อนที่โคตรมีน้ำใจอะไรขนาดนี้เลย เพื่อนขาดลงเกิด โอเค เราก็มีน้ำใจให้กับนายบ้างแล้วนะ เรามีอะไรจะให้นายสุดท้าย ให้เจอ มาใส่อันนึงก่อน จอบกูต้องการให้ดาบเหล็กมึงจะเอาไหม เอาไหมเร็ว เอาไหม ให้เลยให้ฟรี อ้าวเป็นเพื่อนกันไหม โอเคเลย สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง2 เท่าจากสูตรเดิมทุกวัน เราไป หาเรื่องคนที่ ไอ้ วางสายสิญจน์โดยมองไม่เห็น เฮ้ยกูไม่เห็นนะเว้ยกูพูดจริงอะ ไปติดไฟว่ะมันมีใคร จะฆ่าเราไหม กินแดกเนื้อดิบถ้าเอาไปเผาปล่อยลงสุกมันเผาแม่งกลางทาง เดี๋ยวไป มันวางสายสิญจน์เลยเดี๋ยวกูมันวางเป็นสายสิญจน์เลยโดยที่มองไม่เห็น สายสิญจน์บังตาเรา จ๊อบก็ติดไฟแล้วจนได้ติดไฟจนได้มีเพชร1 อันแล้วแต่ก็ไม่ย่อท้อหรอกครับ เหลืออีก ทำคลิปไปนานแล้วนี่17 นาที นาทีสุดท้ายก็คือ23 24 นาทีนี่แหละ แล้วมีคนตายแถวนี้ มันมีของเทพบ้างไหม ฮึบเนี่ย ได้ไหม ไม่ได้อะไร มอนบักเอาของ บักแปะของแป๊บโอเค เรามี นี่อ้าวสัตว์เอาคืนไปทำไม ลองเกิดกูก็ใส่คืนดี ชุดไม่มี เพชรไม่มี กูก็ไปเก็บอยู่ในหีบแม่งวอร์มเป็นสายสิญจน์เลยแล้วกูจะไปรู้เนี่ยแหละว่าไฟมันจะมาจุดไหนเนี่ยเดินเข้าไปแล้วติดไฟนะแน่เราวิ่งมาทางถูกเว้ย มึงได้รอดมาเนี่ย ใส่ มีเท่าไรใส่ให้หมด ไม่ใช่ใส่กันนะใส่ของลงหีบ สร้างความมั่นใจให้กับพี่เอาให้พี่สบายใจ เรียบร้อยฮะ ความมั่นใจมาอันดับหนึ่ง คือเราจะต้อง ภารกิจศพ มันไม่โดนไฟแต่อีกสักหน่อยมันคงจะโดน ไม่เราไม่เอา ไม่ เราจะมันจะวางไปสายสิญจน์ไป เหลือกี่คนเหลือ6 คน1 ใน 6อ้าว ปิดเอาแบบว่า2จบภาคเลยไหม นานเลยไหม ให้เอาให้พี่สบายใจ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเราจะใส่ intro ไหมเอ่ยไม่เลย สองด่านนี้แม่งกูไม่ใส่ intro แล้ว intro มันเสียเวลาเว้ย คือถ้ารู้ผลชนะแล้ว เราจะไปบุกอันที่3เลยต่อไหมหรือไม่ฟู้ ได้รู้ผลเร็วๆนี้ กูมาใครใส่กูใส่ก่อนเลย ใส่ก่อนเลยกูไม่มีใครกูก็ใส่ก่อนเลย ใส่ก่อนเลยคนแรกเลย ชีวิตไม่เหลือเนื้อแดง ต้องขอโทษนะเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันแต่เราคงไม่ เป็นนักฆ่าแบบเช่นเดียวกันใช่ไหม เราเป็นเพื่อนกันด้วย อ่ะ เย่ เย่ชนะฮะ หรือชนะในจบคลิปนะฮะผมขอปิดภาคเลยนะฮะ3 ตอนอ่ะ2คลิปเนี่ยฮะแล้ว2สถานที่นะครับ คือต้องขอบคุณมากเลยฮะที่รับชม hungergame มาตลอดนะครับก็ขอขอบคุณเท่านี้แหละครับก็กราบสวัสดีนะครับ ขอบคุณมาก